สมกับที่มีด๊าดดี้เป็นเชฟใหญ่จริงๆค่ะเพราะยอดฝีมือพระเอกอเล็กซ์เรนเดลผิวมากๆกับฉากเปิดร้านอาหารกับนางเอกน้องนิชาสุดที่รักในละครเรื่องสามใบไม้เถาโดยเป็นฉากรวมพลครั้งแรกของพระนางทั้งหนุ่มสมาร์ทพริมรนิดาไอซ์อามีนาที่มาร่วมยินดีกับคู่รักเจ้าของร้านที่อยู่ในชุดเอี้ยมผ้ากันเปื้อนแถมงานนี้ผู้กํากับพี่ชายชาตโยดมยังแอบเนียนดันคนในครอบครัวน้องมินนี่ฮิรัญยติติน้องสาวคนเล็กมาเป็นผู้ช่วยเชฟอีกต่างหาก และถึงจะเป็นฉากคนเยอะแต่ถ่ายทำง่ายสบายหรือเพราะคนกันเองทั้งนั้นแถมเรื่องทำครัวทั้งผู้กำกับพี่ชายทั้งพระเอกอาร์สขึ้นชื่ออยู่แล้วงานนี้อาจได้เห็นพี่ชายโผลมาแจมหน้าจออีกคนก็ได้นะคะก็คนเยอะครับคนเยอะก็จะถ่ายลำบากนิดนึงครับแล้วก็แต่ก็จะสนุกใช่ไหม นิชาใช่ค่ะวันนี้เข้าฉากสนุกวะสนุกค่ะครับผมท่านนิชาบอกสนุกแสดงว่าทุกคนสนุกมากครับวันนี้ค่ะก็เริ่มเข้าขากันได้ดีแล้วเนาะเวลาเข้าด้วยกันเยอะๆก็จังหวะอะไรก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะแต่ละคู่ของเราสามคู่ก็จะแตกต่างกันมีความน่ารักมีความแตกต่างของแต่ละคู่ไปก็ติดตามพวกเราด้วยรวมถึงนักแสดงอื่นๆในละครเรื่องสามใบไม่เทาด้วยครับ